ครับ กะเพราหมูครับ ใส่พริกครับข้นครับ ครับอันนี้เผ็ดน้อยครับตามด้วย ซอสครับ ใส่ซอสลงไปครับคนครับเรียกว่าโคเล่โคเล่เข้ากันครับ กะเพราหมูครับ ตามด้วยซีอิ๊วครับ เพิ่มสีสันครับหรือว่าเปลี่ยนสีครับ พริกไทยครับเพิ่มความหอมครับ คนครับครับ ครับ ตามด้วยกะเพราครับกับผัดกะเพราหมูครับ เร่งไฟครับเพราะว่าใส่ไฟก็เอา <laughs> เลยครับ
เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากคะ
เรียบร้อยครับ ครับกะเพราหมูครับ ครับเมื่อกี้นี่เผ็ดหน่อยครับอันนี้เพิ่มพริกครับว่าเผ็ด <laughs> เออ เพิ่มความเผ็ดครับเติมพริกเข้าไปครับอันนี้ใส่พริกแห้งนะครับ โอ้สีสันครับ นี่ครับกะเพราครับ
เอาสองห่อ เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากคะ
ครับครับ กะเพรา ราดข้าวครับ ครับมาเบิ่งต่อครับอันนี้เผ็ดหลายนะครับว่าเผ็ดมากครับ อันนี้เติมแตะพริกอย่างเดียวครับ รสชาติก็คือเติมไปแล้วครับ ครับเผ็ดมากก็สิใส่พริกหลายๆครับ คนครับ เรียบร้อยครับกะเพราไก่เอ้ยกะเพราหมูครับ ครับกะเพราหมูไข่ดาวครับ ห่อละสามสิบบาทครับขายตลาดนัดคลองถมครับสุรินทร์ครับ นะครับลูกค้าทาครับเรียงคิวเป็นแถวเลยครับ ครับอันนี้สิเป็นท่อดูดควันครับขึ้นไปครับ ขายดีครับ